สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวย FC ทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม มวยมันสนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ 30 เมษายน 2567 โดยช่อง 24 True 4 U ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยนานาชาติรังสิต ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณ เสี่ยโบ๊ทคุณณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์พร้อมทีมงานเพชรยินดี ก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 กฤษดาแดงรถดี เจอกับสิงห์ก้องธรณีมวยไทย ที่พิกัด 119 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 ธงชัยนุ้ยสี่มุมเมือง เจอกับรุ่งโรจน์ดาบรันสารคาม 123 ปอนด์ คู่ที่ 3 คัมภีร์เทวดาสิทธิคุณ เจอกับรถพ่วงพุ่มพันธุ์ม่วง 141 ปอนด์เท่ากันครับ ส่วนคู่เอกประจำวันนี้ เพชรชัยเมธ สจ.โต้งปราจีน หรือว่าคิมหลวย สจ.โต้งปราจีนเดิม เจอกับเพชรสองภาค ศิษย์เจริญทรัพย์ ที่พิกัด 144 ปอนด์เท่ากันครับ ครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยมันสนั่นเมืองทั้ง 4 คู่ เช่นเคยครับ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 กฤษดาแดงรถดี เจอสิงห์ก้องธรณีมวยไทย 119 ปอนด์ ทางด้านมุมแดงกฤษดานี่ก็เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม เตะขวาต่อยขวาปล้ำรัดฟัดตี มีลูกฮึดตลอด ปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย 5 ไฟต์ล่าสุดชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยก 3 เพชรเรนูเกียรติธงยศที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนสกายนุ้ยสี่มุมเมือง ที่เวทีมวยรังสิต ล่าสุดพลาดท่าแพ้น็อกยก 2 หยกนาทีจ่าติ๊กอุบลที่เวทีมวยรังสิตครับ ทางด้านมุมน้ำเงิน สิงห์ก้องธรณีมวยไทย นี่ก็ประเภทรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ เตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางได้เดินเป็นนะครับ อาวุธหลากหลายใจเกินร้อย เป็นมวยฟอร์มสดครับ 6 ไฟต์ล่าสุดนี่เพิ่งจะสะดุดแพ้ครั้งล่าสุดเท่านั้นนะครับ 5 ครั้งหลังก็ชนะ 4 แพ้ 1 อย่างที่บอกครับ 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนรุ่งพานุแสงบารมีที่ราชดำเนิน ชนะน็อกยก 2 เล่าปี่ ส.ทองภูบาล ที่เวทีมวยรังสิต ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนโล่เงิน กรวยในเมืองยิมที่เวทีมวยรังสิตครับ สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น แดงกฤษดาแดงรถดีอายุ 16 จากหนองบัวลำพู ซ้อมพอดักบุญ เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม เสียเปรียบรูปร่าง แต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 1 โลครับ ส่วนน้ำเงินสิงห์กองธรณีมวยไทยอายุ 18 รุ่นพี่จากยโสธรนะครับ ประเภทรูปร่างสูงยาวนะครับ ได้สูงได้ลอยแต่กระดูกมวยเป็นรอง ครับคู่นี้เข่าเจอเข่า ส่วนตัวผมมองว่า ตัวใหญ่ตีตัวเล็กย่อมเห็นชัดเจนกว่าครับ ผมให้น้ำเงินครับ สิงห์ก้องธรณีมวยไทยเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ คู่ที่ 2 ครับธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองเจอกับรุ่งโรจน์ดาบรันสารคาม 123 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองนี้เป็นมวยไฟเตอร์ เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัด ถนัดขวานะครับ ประเภทดุดัน ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับกาแลกกาลุยเก๋าเกม ฟอร์มสดครับ 5 ไฟต์ล่าสุดชนะ 4 แพ้แค่ 1 3 ครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยก 4 รถถังอีสาน หนุ่มบางกะดีที่เวทีมรังสิต ชนะคะแนนเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดงที่ราชดำเนิน ล่าสุดก็ชนะคะแนนโชคนิรันดร์ดาบรันสารคามที่เวทีมรังสิตครับ ส่วนน้ำเงินรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีแข็งแกร่งแข็งแรง บูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง เป็นมวยฟอร์มสดครับ ตั้งแต่ปี 66 ถึงปัจจุบันนี่ 8 ไฟต์ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ 3 ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก 1 เพชรบุญช่วย ขุนนนท์มือปราบที่เวทีมรังสิตชนะน็อกยก 3 เพชรสามารถสิทธิ์เจปริมที่ราชดำเนิน ล่าสุดชนะคะแนนฉายตะวัน บุรณามวยไทยที่เวทีมรังสิตครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น คู่นี้ก็ต้องบอกว่าเก๋าเจอสดครับ แดงธงชัยนุ้ยศรีมุมเมืองอายุ 21 รุ่นพี่จากจังหวัดพิจิตรนะครับ ประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียว เตะขาเจาะยางขว้างกระจก ต้นๆก็มีลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับ ส่วนน้ำเงินรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามอายุ 18 จากบุรีรัมย์เป็นรุ่นน้อง 3 ปีกระดูกเป็นรอง แต่ว่าได้สูงได้ลอย น้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 1 โล ครับฟอร์มสดมากๆครับ ถ้าต้นๆนี่ไม่พลาดโดนนับโดนน็อกนะครับ ผมมองว่าไปปลายรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่า เดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตี แซงเอาชนะธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาวครับ ต่อกันที่คู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองวันนี้ครับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุล เจอรถพ่วงพุ่มพันม่วง 141 ปอนด์ มุมแดงคัมภีร์เทวดานี่ก็ประเภทฝีมือรูปร่างสูงยาวนะครับตั้งรับจับทางดักเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกฟันอันตราย เหลี่ยมเชิงจัดจ้านเก่าเกมแต่ว่าฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลง 5 ไฟต์ชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 3 ครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยก 3 ฉัตรเพชรสจ.โต้งปราจีนที่รังสิต เสมอฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวที่รังสิต ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินรถพ่วงพุ่มพันม่วงนี่ก็ประเภทไฟเตอร์เข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรงกล้าและกล้าลุย 5 ไฟล่าสุดชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังนี่ก็มีชนะคะแนนโชคนาที หลังชุมารุนฟาร์มที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนบิ๊กวัน ต้องคูบอลที่ราชดำเนิน ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนเพชรสองภาค สิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ราชดำเนินครับ ครับสำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ก็ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองช้าง เพราะว่าทั้งคู่นี่เป็นเด็กสุรินทร์นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ปี 66 ที่ ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับ ผลก็รถพ่วงเป็นฝ่ายชนะคะแนนมา วันนั้นเจอกันที่ 139 ปอนด์วันนี้มาเจอกันที่ 141 ปอนด์ครับ แดงคัมภีร์เทวดานี่ได้สูงได้ลอย ส่วนน้ำเงินรถพ่วงได้น้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 2 โลครับ ส่วนตัวผมมองว่าต้นๆเป็นของคัมภีร์เทวดา ดักสาดแข้งซ้าย เหลี่ยมจัดจ้านวงนอกดีกว่า แต่ว่าปลายๆเป็นของรถพ่วงครับจะอาศัยท่าทรหดและร่างกายจิตใจที่ดีกว่า เดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตี เร่งเครื่องแซงเอาชนะคัมภีร์เทวดาได้ท้ายๆย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินครับ รถพ่วงพุ่มพันม่วงเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ มาถึงคู่เอกครับคู่ที่ 4 ของรายการเพชรชัยเมธสจ.โต้งปราจีน เจอกับเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ 144 ปอนด์ มุมแดงเพชรชัยเมธนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางโรโตรอบวกเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลาย แต่ปลายๆไม่ค่อยมั่นคง 5 ไฟต์ล่าสุด มีแพ้ 4 เสมอ 1 นะครับ อยู่ในช่วงขาลงครับ 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ที่จังหวัดสงขลา แพ้คะแนนมรดกเพชรมวยเด็ด 789 ที่เวทีมวยรังสิต ล่าสุดเสมอกับเป็นต่อแปะมินบุรีที่สยามอ้อมน้อยครับ ครับส่วนน้ำเงินเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นี่ก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ เป็นเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันตลอดบอลใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย5 ไฟต์ล่าสุดชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนน เป็นต่อแปะมินบุรีที่จังหวัดสุราษฎร์แล้วก็มาแพ้คะแนนเป็นต่ออีกครั้งหนึ่งที่ช่อง 7 ล่าสุดชนะคะแนนรถพ่วงพุ่มพันม่วงที่เวทีราชดำเนินครับ ครับสำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ก็ต้องบอกว่านอกกับในซ้ายกับขวาไฟเตอร์เจอฝีมือ แดงเพชรชัยเมธสจ.ต้งปราจีนอายุ 21 รุ่นน้องจาก101ประเภทซ้ายจัดจ้านตั้งรับจับทาง ส่วนน้ำเงินเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์อายุ 26 รุ่นพี่จากสุราษฎร์ธานี สูงยาวเข่าดีเดินเปิดเกมเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับเป็นรุ่นพี่แต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองนะครับ แต่ก็ได้สูงได้ลอยครับน้ำหนักปล่อยๆมากกว่า1โล ต้นๆนี่เป็นของเพชรชัยเมธครับดักสาดแข้งเตะซ้ายจัดจ้านนะครับน่าจะออกนำไปก่อน แต่ว่าปลายๆผมมองว่าน้ำเงินเพชรสองภาคจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตี แซงเอาชนะเพชรชัยเมธได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ2ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์มวยมันสนั่นเมืองทั้ง4คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารนี้ คู่ที่1ผมให้น้ำเงินสิงห์ก้องธรณีมวยไทยเป็นมวยรักมวยชอบระดับ4ดาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวเข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่2ก็ให้น้ำเงินครับรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามเป็นมวยรักมวยชอบระดับ1ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่3ก็ยังเป็นน้ำเงินครับรถพ่วงพุ่มพันม่วงเป็นมวยรักมวยชอบระดับ3ดาว ถาดทรหดเข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่4ก็เป็นน้ำเงินครับสรุปวันนี้น้ำเงินทั้ง4คู่ครับ คู่ที่4ให้น้ำเงินเพชร2ภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ2ดาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวเข่าแรงแซงปลายปลายครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ สุดท้ายขอให้ FC ทุกท่านแฟนมวยทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ